สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ช่องหนีแม่เที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่จังหวัดกระบี่นะ ลงใต้ครั้งแรกของผมนะโดยเอา CB500X ไปนะ ก็วันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมง 20นะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นพุทธมณฑลสาย 4 แล้วก็วิ่งตรงออกพระราม 2เลยนะ เพราะว่าถ้าวิ่งบางแคน่าจะรถเยอะนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันได้เลย
วันนี้รถก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยติดนะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้ คนน่าจะกลับต่างจังหวัดกันหมดแล้วนะครับ นี่เราก็กำลังวิ่งไปบรมราช อะไรอะไรมณีสักอย่างนะ เดี๋ยวผมต้องไปรับแฟนแล้วยิงตรงเข้า ตัวของสาย 4นะ เพื่อไปออกมหาชัยนะครับ แล้วก็วิ่งพระราม 2เนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันถังแรกนะ ที่ปตท.ราชพฤกษ์นะครับ ก็เต็มถังไปเลยนะ แล้วก็ ยิงยาว ไปทั้งหมด11 ลิตรนะครับ ตอนนี้วิ่งไป 27 โลนะ เดี๋ยวเราก็ จะ ยิงยาวๆเลยนะ อาจจะไม่ได้พักแล้ว เดี๋ยวไปถึงแถว หลุดไปเข้าสมุทรสงครามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปแวะนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2:20นะ โอเคเดี๋ยวก็ ลุยกันต่อ
ตอนนี้เราก็อยู่แม่น้ำท่าจีนแล้วครับ วันนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยดูดิก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ มุดลำบากอยู่สักนิดนึงนะ คนก็น่าจะไปลงใต้กันครับ ตอนนี้เราก็เข้าใกล้สู่หัวหินแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขับมาแล้ว 182 กิโลนะครับ ใช้น้ำมันไปทั้งหมด 5.7 ลิตรนะ รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆสักนิดหนึ่งนะครับ ดู นี่นะ เหมือนฝนจะตกเลยนะเพื่อนๆ เราก็ขับไปเรื่อยนะ ว่าอีกยาวไกลเลยอีก 500 กว่าโล นะครับ คิดว่าน่าจะถึง ประจวบตัวเมืองประมาณ 6:30 ถึง 1 ทุ่มนะครับ แล้วก็อาจจะขับอีกสักแป๊บ สัก 2 ชั่วโมงก็ไปชุมพรนะครับ ไปพักที่ชุมพรเนาะ นี่เราก็เข้าเขตประจวบคีรีขันธ์แล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหลืออีก ตอนนี้ขับมาแล้ว 212 กิโลนะ อีกประมาณ 275 กิโลจะถึงชุมพรนะครับ วันนี้รถก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็อย่างตามที่เห็นเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตปราณบุรีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะถึงแยกที่มันต้องเลี้ยวขวาแล้วนะเพื่อนๆ ก็ บรรยากาศวันนี้ก็เย็นสบายนะ ไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 17:50 น.นะ ผมหายไปแวบหนึ่งไปกินแวะปั๊มกินกาแฟนะ ทำให้แบบ ช้าไปหน่อยนะครับ เนี่ยก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะเพื่อน ขับสบายๆไปเรื่อยนะ ทางลงใต้มันทางตรงแล้วมันจะง่วงนะครับ ต้องแวะเติมคาเฟ่สัก นิด สักหน่อยนะ ตอนนี้เราก็ถึงอุทยานแห่งชาติ300ยอดแล้วนะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะ300ยอดอีกประมาณ53กิโลจะถึงตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับอ่าวมะนาวนะ ตอนนี้ก็ขับไปเรื่อยนะครับเวลา 6:15 น.นะ อีกยาวไกลชุมพรนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กุยบุรีนะเพื่อนๆอีกประมาณ20กว่าโลนะก็ได้ถึงตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา 6:30 น.นะ ก็ขับมาระยะทางทั้งหมด290กิโลนะครับ เราออกมาตั้งแต่บ่าย 2ใช้ทั้งหมด 9.4 ลิตรนะ ก็ลองเอา290หาร 9.4 ดูจะได้อัตราค่าเฉลี่ยนะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 27-28 โลลิตรนะ เพราะว่าไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ ไปเรื่อยนะ ชิวๆครับชิวๆ เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินที่คุณสาหร่ายนะถ้า ไม่รู้จะถึงกี่โมงนะคุณสาหร่าย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่กุยบุรีนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันถังที่2ครับ เมื่อตอนบ่ายเราเติมไปทั้งหมด440นะ440 440ครับเดี๋ยวเรา เติมอีกเต็มถังเนาะน่าจะประมาณ 500-600 ครับ อยู่รอแถวทับสแกนะเพื่อนจะถึงทับสแกแล้วอีกประมาณ20โลนะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแล้วก็พักตูดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเหลืออีก183กิโลถึงชุมพรนะ โคตรไกลตอนนี้เราขับมาได้300โลละ <laughs> ตามนั้น เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อ
นี่นะครับเราอยู่ที่เราใกล้จะเข้าบางสะพานแล้วนะครับ ตอนนี้ปีศาจล่างกลางคืนก็ ออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ขับยาวๆนะเพื่อนๆยาวๆเลยมันๆแล้วตอนคืนเนี่ย นะครับ ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับจากที่ตอนนี้ก็กำลังจะ2 ทุ่มนะรถก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพักแถวแถวชุมพรนะเพื่อนๆก็อีกประมาณ100 กว่าโลนะ103 104เนาะ นะครับ ดูเดี๋ยวรถก็ค่อนข้างเยอะนะ
ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเข้าเขตชุมพรนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ขับมาแล้ว 413 กิโลนะครับกับการใช้น้ำมันทั้งหมด 13.9 ลิตรนะครับ ก็ ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 100 ถึง 110 นะผมไม่ได้ขับเร็วขนาดนั้นนะครับก็ ทางลงใต้ก็ค่อนข้างมืดนะผมก็เพิ่งเคยมานะครับ ไกลสุดก็แค่บางสะพานนะครับ ตอนนี้ขับเกินมาแล้ว <laughs> ก็อีกประมาณ 90 โลก็ถึงชุมพรนะเพื่อนๆ นะครับ ตอนนี้เราก็ถึง เกือบตัวเมืองชุมพรแล้วเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเลี้ยวขวามันก็จะไประนองนะครับ นี่เราก็จะตรงไปเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็ หาที่พักนะครับที่พักตามข้างทางว่าผมอาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในนะเพราะว่า มันไกลนะครับมันขับเข้าไปไกลนะเพื่อนๆมันขับเข้าไปไกลนะแล้วก็ ยังไงอ่ะ คือมันขับเข้าไปในเมืองไกลนะผมก็เลยไม่เอานะ นี่แต่เราก็เลี้ยวขวานะครับเราไม่เข้าไปในเมืองนะครับ
เพื่อนตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วนะครับอยู่ตรง สะพาน นะตรงเลย นี่มาหน่อยนะครับ นี่ห้องพักเราอยู่ชั้นบนนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ เก็บของไปนอนนะเพราะว่าเหลืออีกตั้ง300กิโลนะ ที่จะถึงกระบี่นะครับ
เราอีก ไกลเลยนะเพราะว่าอีก300โลนะครับเราก็ยิงยาวอย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวเราจะ พักอะไรนะ น่าจะไปหาข้าวกินก่อน อืม ก็แรงอยู่ อะไรนะ มันไม่มีกล่องหลังไงไม่เขาใส่คิ้วหน้าสูง มันก็เลยดูโล้นๆ นี่เราก็เข้าเขตจังหวัดสุราษฎร์แล้วนะครับเพื่อนๆ นะตอนนี้เราก็ขับมาแล้ว590กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะทานข้าวเช้าที่ ปั๊มปตทอีก3กิโลข้างหน้านะเพื่อน ก็เดี๋ยวเราไปเจอแยกไอ้วิ่งเข้าหมายเลขถนน14เนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกกับพี่นะครับเราจะเลี้ยวขวาไปกระบี่พี่เราจะวิ่งลงสงขลานะครับ นี่คันนู้นนะครับ อย่างรอ
เราก็จะมาหาอะไรทานกันก่อนนะเพื่อน
อะไรนะพี่อะไรนะครับ
ยังไม่เคยเปิดซิงเติมลมเลยนะ
ใช่อะ <laughs> ยางผมวิ่งไป13,000แม่งเป็นบ้างแล้ว โอ้แต่ยางยังเหลือเยอะอยู่เลย
ของดีเดี๋ยวต้องกลับไปเปลี่ยน มัน ไม่เมื่อยดี ไปเติมน้ำมันก่อน ก็เติมน้ำมันถังที่3แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะ เอ๊ะ เราจะเดินทางกันต่อแล้วเหมือน ถังที่ 4ถังที่3นะครับก็เติมมา400กับอีก10ลิตรนะ เดี๋ยวเราจะขับอีกประมาณ75กิโลเดี๋ยวจะแยกกับ พี่ชัยนะครับ แยกกับ พี่เขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยวซ้ายไปทางถนนเซาเทิร์น44นะ เดี๋ยวเขาจะยิงลงสงขลาเราก็ไปกระบี่ของเรานะตอนนี้เหลืออีกระยะทางประมาณ100นะครับ126กิโล นะพี่เราก็ไปแล้วนะ ไปกระบี่เราโอ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่ถนนเซาเทิร์นนะครับ หมายเลข 44 นะ ก็อีกประมาณ100 ประมาณ 110 กว่ากิโลนะครับ ก็น่าจะถึงตัวของกระบี่และอ่าวนางนะครับ ก็ นี่ครับถนนก็ ทางตรงยาวๆเลยนะเพื่อน ไม่มีไฟตอนคืนน่าจะหลอนเอาเรื่องนะแถวนี้ เมื่อตอนนี้เราก็ถึงอ่าวนางแล้วนะครับ นี่ฝั่งซ้ายมือเป็นอ่าวนางนะ ก็ชิวๆเลยนะตรงนี้ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังนั่งอยู่ตรง หาดอะไรรัตนาอะไรอย่างนะตรงกระบี่ นะครับ เราก็กำลังจะกินอาหารเที่ยงนะนี้ เดี๋ยวเราจะไปเข้าพักครับตอนประมาณสักบ่าย 2นะครับเดี๋ยวหาห้องก่อนแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าน่าจะมีแผนไปทัวร์นะทัวร์ล่องเรือไม่ได้ดำน้ำ นะ นพรัตน์นะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมออกมาอีกทีนึง นะครับ ส่วนตอนนี้เราก็ อยู่ที่อ่าวนางนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอ่าวนางนะครับเพื่อไปหาอะไรกินกันสักหน่อยนะ ก็เดี๋ยวไปดูนะว่า บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ที่กระบี่นะ นี่นะเพื่อนนี่ก็เป็น ดูนะบรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินลงไป ข้างล่างเนาะ ไปชมริมทะเลกันเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆเราก็ เนี่ยครับทะเลอันดามัน กระบี่
อ้าวนางอันเนี้ย
ครับ ชิวๆเลยนะวันนี้
เคยเห็นหน้าปะ
เห็น ตอนนี้ครับเรากำลังกินข้าวนะนี่ ครับของยังมาส่งไม่ครบนะตอนนี้เราก็อยู่ริมอ่าวนางนะครับ ร้านนี้นะ ก็เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนแล้วกันนะ พรุ่งนี้เรามีแผนจะแก้ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ไปจังหวัดภูเก็ตนะ เปลี่ยนแผน ไปภูเก็ต2 วันแล้วก็ ไปหาเที่ยวที่นู่นเอานะว่ามานี่ค่าเกาะแม่งโคตรแพงเลย ไม่ค่อยคุ้ม
มาแล้วนะ
เอาเงินมาน้อยด้วย <laughs> มันมีแต่เป็นทัวร์สี่เกาะนะเต็มหมดแล้วก็
มันเป็นทัวร์ปะ แล้วก็แบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เจอกันพรุ่งนี้ เนี่ยเพื่อนเดี๋ยวเราตอนนี้อยู่ที่ อ่าวนางอีกแล้วตอนเช้านะ เดี๋ยววันนี้เราจะเช็คเอาท์ออกนะแล้วไปนอนที่ภูเก็ตนะเพราะว่าเราไม่ได้ ไปเที่ยวเกาะนะเพื่อนๆว่ามันแพงนะ
แต่ก็ใสอยู่นะ
งบไม่พอ นี่บรรยากาศ
แค่ตอนนี้ยังใส
ถือ หมู่เกาะพีพีนั่นนู้น ก็ประมาณนั้นแหละ นะ ไม่ ได้เที่ยวเกาะนะรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่นะพกเงินมาไม่พอนะ แล้วก็ทัวร์มันเต็มด้วย นะครับจะเหมาไปก็แพงไม่มีตังค์นะ โอเคงั้นเดี๋ยว ประมาณนี้ นะเดี๋ยวก็ไปดูว่าภูเก็ตจะมีอะไร น่าเที่ยวบ้างเนาะ นี่นะเพื่อนๆ มัน ไปหาตอนเช้าน้ำขึ้นนะ เมื่อวานน้ำลงไปถึงตรงนู้นเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปต่อเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวไปภูเก็ตต่อนะ ไปภูเก็ตต่อนะ
หลังจากออกจาก จังหวัดกระบี่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ภูเก็ตนะตอนนี้ก็เวลา 11:16 น.นะครับ นี่ลาก่อนกระบี่เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับเดี๋ยววางแผนใหม่เงินไม่พอนะ เศร้าใจ
ดูดิเพื่อนๆโคตรแจ่มนะ ดู เห็นไหม น้ำลงนะดูดิ